สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรจับคู่2ตัวบนนะครับ ชนเด่นชนแต้มไม่ชนกันให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตรจับคู่งวดนี้ ดูสูตรจับคู่เนาะนี่เป็นสูตรเด่นบนเนาะ เห็นกันแล้วในคลิปแรกของบนเนาะสูตรเด่นบนเนาะ สูตรนี้จะเอาไปจับ110หน่วยเรายังไม่หลุด110หน่วยหลุด110หน่วย อันนี้จะไปจับ10หน่วยบนนั่นเองนะครับ ดูสูตรจับคู่ของเราสูตร B นะครับก็เดินสุดหน้ากระดาษมาแล้วแต่ละสูตรเดินยาวเนาะหน้ากระดาษมาแล้วเนาะ หลุดเพียงงวดหนึ่งเอง2งวด3งวดติดเนาะถ้าจับคู่เนาะ ไม่ใช่สามงวดแล้ว ตอนนี้2งวดติดแต่มันมา2 2หรอก2 7นี่มันมา110 8 8ไม่มี งวดนี้น่าจะเข้าอยู่นะ แต่พักงาน น่าจะเข้าอยู่ผมว่านะ2งวดนี้นะ แต่ว่าขอพักงานก่อน เพราะมันยังไม่เดินนั่นเองคิดว่าน่าจะเข้างวดที่3ที่มันหลุด2งวดนี้นะงวดนี้น่าจะเข้าได้แล้วนะ อันนี้หลุดแบบชน อันนี้หลุดแบบมา1ตัวอันนี้หลุดแบบเข้าตัวชน นั่นเองมันหลุดคนละแบบ2แบบ งวดนี้มันน่าจะมา ทั้งสองข้างนะมันจะมาน่าจะมาคู่เนาะ แต่ขอพักงานเพราะมันหลุดในอย่างนี้เนาะ เอาสูตรอื่นที่มันเดิน ที่ชอบเอาไปใช้เนาะ สูตรนี้ก็เดินยาวสุดหน้ากระดาษแล้วแต่ละสูตรเนาะ หลุดเพียงงวดแรกงวดนี้เนาะลงมาใหม่หลุดเพียงงวดแรก8มาหลักร้อยแทนเลยทั้งสองสูตร8 8ไม่มีมา3 3มาหลักร้อยแทนเนาะ วันนี้คิดว่าน่าจะมาแต่ว่า มันหลุดก็เลยพักงานเนาะ มันหลุดเรามีสูตรเยอะแล้วก็เลือกเอาสูตรที่ มันเดินไม่ใช่งานและสูตรที่ ไม่เดินไม่มาทำงานไม่ใช่แล้วเราก็พักงานมัน นั่นเองส่วนไหนมาทำงานแล้วก็เลือกเอาไปใช้งาน สูตรนี้มาทำงานนะครับ8 8 สูตรดีเนาะ ไม่ได้ออก88นะมาทำงานอยู่งวดก่อนไม่งวดก่อนไม่มาทำงานนะหยุดเพียงหนึ่ง งวดหยุดเพียงหนึ่งงวดนี่เนาะ แล้วก็มาทำงานต่อ88งวดนี้ ผมจะใช้สูตรนี้นะชอบสูตรนี้ น่าจะมาเพราะว่า ชอบนั่นเองนะครับงวดสูตรนี้ไม่เคยมีตำหนิแล้วเนาะเคยมีตำหนิเหมือนกันหนึ่งงวด27หลุดเหมือนกัน วันนี้หลุดอะไรหลุดงวดเดียวกันเลยนะ27ตอนนี้หลุดแบบ ตัวนี้หลุดแบบ ไม่มีตัวชนไม่มีตัวชนไม่มีคู่นะ แต่สูตรนี้หลุดแบบ เข้าเฉพาะตัวชนไม่มี2นั่นเองหลุดคนละแบบเนาะหลุดงวดเดียวกัน งวดแล้วงวดนี้ก็มาเหมือนกันนะ สองสูตรนี้แต่ผมเลือกใช้สูตรนี้เนาะจะไม่เลือกใช้สองสูตรงวดนี้จะวัดดวงไปที่สูตรนี้นะ ก็ชอบสูตรเดียวเนาะแต่ว่าถ้าใครชอบสองสูตรก็เอาไปชนกันได้นะที่เคยทำให้ชมเนาะ แต่ผมจะใช้สูตรนี้วัดใจวัดดวงเนาะ ชอบนะน่าจะมาสูตรนี้ นั่นเองนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวชอบไปตามสูตรด้วยนั่นเองนะครับชอบส่วนตัว เข้าสองสูตรแต่ผมเลือกมาสูตรเดียวเนาะ แต่ถ้าเขาเข้าสองสูตรอีกถึงเราจะเลือกสูตรเดียวก็จะเข้าเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าสองสูตรเข้างวดนี้นะงวดหน้าเข้าสูตรเดียวถ้าเลือกไม่ถูกสูตรก็ไม่ได้นั่นเอง ถ้าเขาเข้าสองสูตรเหมือนเดิมก็ไม่ต้องกังวลเข้าเลือกสูตรใดก็มาก็ให้ตัวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ นี่คือสูตรดีผมเลือกมาเนาะ ดีเนาะเห็นให้ดูที่มาของตัวเลขนะสูตรดีผมเลือกมาสูตรนี้เนาะ ถ้าเห็นไม่ชัดดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ สูตรดี นี่คือแม่สูตรดี D1 D2 ตรงนี้ได้3 5 6 7 8 9เนาะ3 5 6 7 8 9 D1 D2 2 3 4 7 8 9 0 2 3 4 7 7 9 0เนาะ2 3 4 7 9 0 2 4 7 9 0นั่นเองเอามาจับคู่ ไปกับ จับคู่นี้มันจะ จับไปกลับนั่นเองนะครับ สูตรจับคู่ถ้าสูตรมาครบก็จะชนเด่น ถ้าสูตรจับคู่ก็เอามาจับคู่ ถ้าสูตรมาครบก็เอามาชนนั่นเองก็เลยตั้งชื่อคนละแบบเนาะ นั่นเอง ตั้งชื่อสูตรไว้ให้เข้าใจเนาะ สูตรแบบนี้ผมจะเรียกตั้งชื่อว่าสูตรจับคู่นะครับ แล้วก็เด่น10หน่วยบนของเรานะครับในคลิปแรกๆของบนนะครับ ที่เรื่องบนคือ EP ที่13เนาะเข้าไปดูได้ใน EP ที่13นะใครอยากเห็น กับแต้ม10หน่วยบนใน EP ที่13เนาะ สองสูตรนี้ลงเป็นคลิปเลขเลยนะของบนเนาะ1สูตร2สูตรวัดใจในวันนี้เนาะ คัดด้วยเด่น10หน่วยบน0 90123นะครับ90123วัดเด่นไปเลยยังไม่ได้หาอีกหนึ่งสูตร เอาสูตรนี้วัดเด่นไปเลยเนาะ90123 90123ชุดไหนติด90123เราจุดไว้เลยเนาะ90123ไม่ติด90123เว้นไปเลย90123 90123 90123ชุดไหนติด90123จุดไว้ชุดไหนไม่มีไม่ติด90123ผ่าน90123 90123 90123ไม่ติด90123ผ่าน90123 90123 90123 90123 90123นั่นเองนะครับ เด่นแต้ม10หน่วยบน วัดใจไปที่แต้ม5แต้ม7แต้ม8นะครับวันนี้ใครอยากเห็นที่มาของสูตรก็ให้ดู คลิปแรกของบนนะครับน่าจะเป็น EP ที่13นะครับบนในคลิปแรก ชุดไหนบวกกันแล้วได้แต้ม5 7 8ก็จุดไว้เนาะ ในบวกกันได้5 7 8จุดไว้เนาะ บวกกันแล้วได้5 7 8แล้วก็จุดไว้เนาะไม่จุดไม่มีก็ผ่านเนาะ5 7 8ถ้าจุดไว้ถ้าไม่ชน ก็ผ่าน8นั่นเอง5 7 8 5 7 8 5 7 5 7 8แล้วก็จุดไว้เนาะ5 7 8 7 5 7 8 5 5 7 8 7 8 5 7 8 8นั่นเองนะครับ แล้วก็วงไว้นะครับที่ชนกัน2 สูตร 1 2สูตรคือ2จุดแล้วก็วงไว้เนาะนี่จะเป็นชุดเด่น สำหรับคลิปนี้เนาะ และจะเอาไปเทียบชนใน EP สุดท้ายอีกหนึ่งครั้งเนาะ ชุดไหนที่มันมีถ้ามันมีตัวชนเราก็จะเอาไป ทำเหมือนตัวล่างเนาะมันชนกันเราจะไปไว้ใน คลิปสุดท้ายนะครับจะมีตัวชนชุดไหนมาชนกันเราจะไปเขียนไว้ในคลิปสุดท้ายแล้วก็คัดเด่นอีกทีหนึ่ง ครับตัวที่ชอบไม่ชอบกันนะครับ อันนี้ใช้2สูตรวัดเด่นเลยนะครับถ้าใช้3สูตรนี่จะเอาเด่นรองด้วยเนาะ ถ้าใช้2สูตร ก็ เด่นเลยนะครับ ให้เป็นเด่นสุดเลย จะไปคัด เลือกเด่นสุดให้อีกครั้งหนึ่ง รอบสุดท้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นเด่นสุด เด่นเท่ากันทั้งหมดนะครับ เด่นสุดเท่ากันทั้งหมด ยังไม่มีอันไหนเกินกันนะ นี่คือเด่นสุดเท่ากันนะครับ ส่วน2สูตรอยู่ในวงกลม เด่นสุดเท่ากันนะครับ จะมาคัด จุดเด่นให้ใน รวมสรุป บนทุก EP นะครับ รวมชุดเด่นบนชนเด่นบนเนาะ เอาชุดที่อยู่ในวงกลมไปชนกันแล้วก็จะไปเขียนในแผ่นสุดท้ายนะ ให้ชมกันอีกหนึ่งครั้ง คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 15 แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนนะ เห็นคลิปนี้เป็นคลิปเดียวอยากเห็นที่มาของสูตรที่มาของตัวเลขอยากเห็นสูตรอื่นๆก็ให้กดที่ ชื่อช่อง สูตรหวยไทย56จิ้มเข้าไปเรื่อยๆช่องหวย56แล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้ง จิ้มคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชม ของช่องสูตรหวยไทย56ทุกคนทุกท่าน จงโชคดีครับ